This is Thai P B S Podcast. View the world via the voice.
สวัสดีครับเข้าสู่เศรษฐกิจติดบ้านนะครับวันนี้กับเราสองคนผมวิทย์ สิทธิเวคินนะครับ
ผมริชา วัชราทิตย์ครับ
วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องสังคมญี่ปุ่นนะครับสังคมญี่ปุ่นถ้าเราเห็นจะเป็นสังคมที่มีความเจริญสูงมากนะครับเมืองใหญ่ๆนี่ก็จะคลาคล่ำไปด้วยผู้คนนะครับแต่ระยะหลังก็จะพบว่าอัตราการเกิดของญี่ปุ่นต่ำลงด้วยแล้วจะได้ยินข่าวอยู่บ่อยๆนะครับว่าบางทีคนที่เป็นเจเนอเรชันเดิมๆก็อยู่ที่บ้านแล้วก็เกิดความเงียบเหงา
ใช่ ครับ
คนที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆก็ถึงแม้จะเจริญทางวัตถุแต่จิตใจอาจจะไม่เหมือนเดิมเพราะเจอเรื่องของความเหงานั้นเข้ามาเกี่ยวข้องครับ
คือความเหงาในญี่ปุ่นเนี่ยอย่างบ้านเราเนี่ยเราผมต้องบอกว่าเป็นคนต่างจังหวัดที่มาอยู่ในกรุงเทพแน่นอนความเหงามันมีต่อให้เราจะมีเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเวลาที่เราแบบเข้าห้องปิดประตูอะเราอยู่คนเดียวจริงหนึ่งคือไม่มีแฟน
อืม อืม
ไม่ได้มีภรรยาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเมื่อเราอยู่คนเดียวเราก็จะเป็นคนที่ใช้ชีวิตคนเดียวในห้องสี่เหลี่ยม
อ่า
แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยอย่าลืมว่าทุกเมืองในประเทศเขาเกือบจะเป็นเมืองใหญ่ทั้งหมดเพราะฉะนั้น
อ่าโอเค
บ้านถ้าอยากจะอยู่เป็นหลังๆที่มีอาณาบริเวณมันก็ต้องออกไปซื้อไกลจากเมืองหรือว่าไกลจากศูนย์กลางที่เราทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ
เขาก็อาจจะต้องอาศัยอยู่ในเมืองเหมือนเราอยู่ในกล่องอยู่ในแฟลตอยู่ในแมนชั่นหรือว่าอยู่ในคอนโดความเหงายิ่งเยอะแล้วสังคมญี่ปุ่นมีความเป็นแบบพวกใครพวกมัน
อืม ฮะ
เพื่อนฉันเพื่อนฉันเพื่อนเธอเพื่อนเธอ
กลุ่มใครกลุ่มมันเขาเหรอครับเพิ่งรู้
ถูกต้องฮะ ใช่ใช่เขาเขา ยิ่งถ้าเราเป็นต่างชาตินะ
อ่า
การที่เขาจะเปิดใจให้เรากลายเป็นพวกเขานี่ยากมากเลย
เข้าใจละโอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยความเหงามันจะยิ่งแบบโอ้โหทวีคูณและเหงามากๆเพราะฉะนั้นพอมันเหงามากๆแบบนี้แน่นอนว่าถ้าใครที่แบบโสดหรือไม่ได้มีกลุ่มเพื่อนมันต้องหาคนช่วยคลายเหงาอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นเรื่องของการค้าบริการอะไรนะ
โอเค เข้าใจ
แต่มันมีรูปแบบการให้บริการอื่นๆเพื่อทำให้เรารู้สึกเหงาน้อยลงถ้าเป็น กลุ่มวัยรุ่นก็อาจจะมีการเช่าเพื่อน
ฮะ
ใช่
เพื่อนต้องเช่าด้วย
เพื่อนต้องเช่า
อ๋อ
เช่าเพื่อนเช่าแฟน
เช่าครอบครัว
เช่าครอบครัว
อย่างนั้นด้วยฮะ
ปัจจุบัน
นี่กลายนี่กลายเป็นธุรกิจไปแล้ว
เป็นธุรกิจแล้วปัจจุบันมีสิ่งที่เรียกว่าการเช่าคุณยายด้วย
เหมือนกับเหมือนกับชีวิตครอบครัวก็อาจจะไม่ถูกเติมเต็มด้วยววิธีวัฒนธรรมที่เขาอาจจะไม่ได้เปิดใจรับคนทุกคนเข้ามาแต่เมื่อถึง่เวลาหนึ่งพอไม่มีเพื่อนอยู่ในวง
จริง ครับ ใช
ก็กลายเป็นจำเป็นต้องหาคนข้างนอกเช่าเข้ามาเอ้า
ใช่ครับ และการเช่าคุณยายเนี้ย เหมือนกับว่ามาเติมเต็มในสิ่งที่เราเองอาจจะขาดไปไม่ว่าจะเป็นความอบอุ่นเพราะบางคนเนี่ยอย่างผมเนี่ยเป็น
อืม
ยายเลี้ยง
อืม
เราก็จะผูกพันกับคุณยายสังคมญี่ปุ่นก็จะคล้ายๆสังคมเอเชียทั่วๆไปก็คือโตจากสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องไปทำงานในเมืองบางทีคุณยายก็เป็นคนเลี้ยงหลานคนนี้มาพอเริ่มอายุเยอะมากขึ้นเราก็จะโหยหาความอบอุ่นในตอนที่เราเป็นเด็ก
อ่า
หรืออย่างบางกรณีครับ ถ้าเราเช่าเพื่อนและอยากจะปรึกษาบางเรื่องที่มันต้องใช้ประสบการณ์ชีวิต
อืมอืม
มันอาจจะแบบโอ้ไม่ได้ดีฟไม่ได้ลึกขนาดนั้นไม่ได้ผ่านประสบการณ์มา
อ่าอ่า
ก็เลยเช่าคุณยายมาเพื่อที่จะปรับทุกข์บางคนเนี่ยอยากจะ come out กับที่บ้าน หรืออยากจะเปิดเผยบางเรื่องกับที่บ้าน แต่ไม่รู้จะพูดกับผู้ใหญ่อย่างไร
โอเค
ก็เลยเหมือนแบบเช่าคุณยายมาเป็นที่ปรึกษาหน่อยว่าถ้าผมหรือฉันจะพูดเรื่องนี้กับที่บ้านเนี่ยคุณยายให้คำแนะนำหน่อย
ตายจริงเช่ารับเช่าพูดง่ายรับเช่าเพื่อนและสมาชิกในครอบครัว
ใช
อาทีนี้ไหนบ่อกว่าเป็นธุรกิจ
ครับ
โมเดลทางธุรกิจเขาเป็นไงครับเขามีเว็บไซต์ชุมทางเขาเดินเข้าไปยังไงอัตราค่าบริการการเช่า
อืม
ขอบเขตการให้บริการเป็นไงครับ
โอเค ซึ่งบริการนี้มันมีชื่อภาษาญี่ปุ่นก็คือโอเคโอบาจัง
อ่า
โอบาจังแปลว่าคุณยายโอเคครับคุณยายอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ซึ่งเขาก็จะมีเหมือนกับคล้ายๆกับแอปพลิเคชันเว็บไซต์เนี่ยที่บอก rate เลยว่าการให้บริการค่าค่าบริการค่าเดินทางเป็นอย่างไรอ่ะอย่างการบริการเช่าคุณยายอ่ะราคาอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อย เยนแล้วก็มีค่าเดินทางอีกประมาณ สามพัน เยนต่อชั่วโมงก็คือหกร้อยเจ็ดสิบ
อ่าฮะ
บาทนะฮะ
โอเคเอาหกร้อยเจ็ดสิบบาท
ใช่ครับซึ่งคุณยายจะในสังกัดที่แบบเอ่อให้บริการเนี่ยมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยท่านเนาะ
อืม
หกสิบ ปีจนถึง เก้าสิบสี่ ปี
คือด้วยวัยเนี่ยเป็นเป็นคุณยายได้แล้ว
ใช่
โอเค
ซึ่งคุณยายเหล่านี้เขาก็จะมีคุณสมบัติหลากหลายอย่างเช่นเป็นคนที่ให้ความอบอุ่นเป็นคนที่ให้ความรู้เป็นคนที่ให้หลักคิดหรือสามารถที่จะ
โอเค
consult เรื่องได้เราสามารถเลือกคุณสมบัติคุณยายที่จะเช่ามาเป็นที่ปรึกษาหรือว่าเช่ามาเพื่อที่จะแบบให้เราให้เราสร้างความอบอุ่นให้ตัวเองได้
โอเค
custom ได้เลยเหมือนเหมือนเหมือนกับการบริการ service อะไรอย่างเงี้ยทั่วๆไปเลยฮะ
อืมอืมตายจริงทีนี้มีคุณยายแล้วทีนี้มีมีมีเช่าคุณปู่ไหมครับ
มีครับ
มีอีก
คือต้องบอกอย่างนี้ญี่ปุ่นนะเป็นประเทศที่แบบ ถ้าสมมุติว่าเราขาดอะไรเราสามารถใช้เงินแก้ปัญหาได้เยอะ
เขามีรูปแบบของเขา
ใช่ครับ
อ๋อ
เช่าเพื่อนอย่างที่ผมบอกไปเนาะเช่าแฟนเช่าคุณปู่เช่าคุณยายหรือว่าเช่าเป็นครอบครัวก็มีอย่างบางคนอย่างเงี้ยใช้ชีวิตคนเดียวอยู่ในโตเกียว
โอเค
แล้วบ้านอาจจะอยู่ฟุกุโอกะหรือว่าอยู่แบบไกลมากอะไรอย่างเงี้ยไม่สามารถที่จะมาร่วมงานรับปริญญาได้
อ๋อ
เขาสามารถที่จะแบบไปเช่า family อย่างเงี้ยมาเพื่อมางานในวันสำคัญมาเพื่อวันเกิดมาเพื่อ ช่วงชีวิตพิเศษของตัวเองได้โดยที่ครอบครัวจริงเขาอาจจะไม่สะดวกมาเพื่อมาเติมเต็มความรู้สึกว่าอย่างน้อยยังมีคนร่วมยินดีกับฉัน
ครับ ทีนี้มาดูเรื่องของเอ่อการเช่าแต่ละแบบบ้างนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยบอกว่าเช่าคุณยายเช่าคุณปู่เช่าเพื่อน
ครับ อืม ใช่ครับ
ปกติแล้วเขาเขาทำไมเช่าเพื่อนเขาเอาเอาเอาไปไหนกัน
คือ
เอาไปเหมือนกินข้าวด้วยกันงั้นเหรอ
ใช่คือกินข้าวด้วยกันไปดูหนังด้วยกันคือใช้ชีวิตเหมือนแบบเป็นเพื่อนปกติอ่ะ
อืมอืมอืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับอย่างที่ผมบอกครับว่า ความโดดเดี่ยวในสังคมญี่ปุ่นน่ะกับคนไม่มีเพื่อนน่ะบางทีอ่ะมันมันกัดกินหัวใจนะ
โอเค
มันเหงา มันคือมันเหงามากจริงเพราะว่าบางคนน่ะเจอแค่ที่ทำงานก็คือเพื่อนเพื่อนทำงานน่ะ
เขาแยกกันเลยนะเขาแยกระหว่าง
เขาแยกกันเลย
colleague เพื่อนทำงาน
ใช่
กับ friend
ถูกต้อง
แล้วเขาไม่ได้เปิดโอกาสให้คนรู้จักทุกๆคนกลายเป็นเพื่อนเขา
ใช่
ซึ่งอันนี้อาจจะแตกต่างไปจากวัฒนธรรมของเรา
เราเปิดรับทุกคนเป็นเพื่อนได้หมดเลย
ซึ่งซึ่งซึ่งเราเราเจอว่าเราเรียกคนรู้จักแทบจะทุกคนว่าเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
อ่าแต่ของเขานี่อาจจะไม่ใช่
คืออย่างเพื่อนของญี่ปุ่นนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนที่โตด้วยกันมา ตั้งแต่เด็กเรียนอนุบาลด้วยกันอยู่ละแวกบ้านเดียวกันเรียนโรงเรียนประถมมัธยมด้วยกัน
อืม โอเค
ยากหรือว่าน้อยมากกับการที่เพื่อนคนหนึ่งที่จะมาเจอในสังคมทำงานแล้วก็จะกลายเป็นแบบเพื่อนสนิทหรือเป็นแบบเป็น close friend กันจริงๆหรือว่าเป็นเพื่อนที่แบบโหแบบจริงใจต่อกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะทุกคนก็ต่างจะต้องใช้ชีวิตทำงานที่มันแบบโอ้หนักหนาสาหัสอยู่แล้วสังคมญี่ปุ่นใช่ไหม
โอเคก็ต่างคนก็ต่างอยู่กันไปแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเขาก็แค่อยากจะมีเพื่อนชั่วคราวในช่วงเวลาที่เขาเหงาอ่ะการเช่าเพื่อนเช่าอะไรมันก็เลยเป็นคำตอบถึงที่ที่คนเริ่มใช้และ สัดส่วนของผู้หญิง จะเช่าเพื่อนมากกว่าผู้ชาย
แล้วเพื่อนนี่เพื่อนนี่ไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนผู้หญิง
ไม่จำเป็นใช่ฮะ
ไม่จำกัดเพศ
ไม่จำกัดเพศเลยแต่ just
ระบุสเปคเอา
just a friend นะ just a เพื่อนเท่านั้นนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะมี
อืมอืม
service แบบเนี้ยที่ที่รองรับคนที่ที่เหงามาก
อ่าทีนี้ เช่าเพื่อนนี่เข้าใจละ
ๆครับ
เช่าครอบครัวก็มีแล้วไปงานสำคัญ่
ใช
เช่าแฟนนี่ปกติน่าจะมีแต่อย่างของจีนเนี่ยจะเป็นเช่าแฟนในลักษณะที่ว่าไปบอกให้คุณพ่อคุณแม่ซึ่งอาจจะห่วงกังวลว่าลูกตัวเองไม่มีแฟนแล้วเอาไปโชว์ญี่ปุ่นเหมือนกันไหมครับ
ครับ มีเหมือนกัน
มีเหมือนกันเอง
มันคือสังคมคนเอเชีย
อ่า
คือพอเวลาจะกลับบ้านทีอ่ะผมก็เจอคำถามอย่างเงี้ย เมื่อไหร่จะแต่งงาน
อ่าอ่า
เมื่อไหร่จะพาแฟนมาหาที่บ้านเมื่อไหร่จะมีลูกเมื่อไหร่จะมีเมียเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่อย่างเงี้ย
อ่ามันมันเป็น pattern ชีวิตเนาะอ่าโอเค
มันเป็น pattern ชีวิตเลยของ
ยังไม่มีแฟนถามว่ายังไม่มีแฟนมีแฟนปั๊บถามว่าแต่งงานหรือยังแต่งงานเสร็จปั๊บถามว่าทำไมยังไม่มีลูกโอเค
ใช่ ใช่ <laughs> ใช่เหมือนกันฮะคล้ายๆกันเลยใช่ใช่เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมองว่าโอเคบางทีการเช่าแฟนไม่ใช่แค่เอาไปบอกให้ครอบครัวอย่างเดียวนะบางคนเช่าเพื่อไปอวดเพื่อนก็มี
สังคมเอเชียเรา
เพื่อนเพื่อนบางคนเขาก็มีมีแฟนมีอะไรกันแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยก็เช่าเหมือนกับว่าเป็นคู่ควงคู่เดทอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ในอนาคตก็ได้ไม่รู้แต่ณเวลาเนี้ยขอซื้อความสุขในฐานะที่แบบ
อ๋อ โอเคโอเค
ขอขอขอเช่าเธอมาเป็นแฟนหน่อยสักหนึ่งวัน
ครับ
หลังจากนั้นค่อยว่ากัน
อ่าโอเค
อ่า
แต่มีอีกส่วนหนึ่งบางคนก็บอกว่าบางทีเหงามากเนี่ยเพราะว่าอยากจะพูดไม่รู้พูดให้ใครฟัง
ครับ
เช่าคนฟังมีไหม
มี
มีอีก
มี
โห listener เลยนะ
ทุกข์ใจมากๆบางเรื่องบอกครอบครัวก็ไม่ได้
เออ
บอกเพื่อนก็ยังลำบาก
โอเค
บอกแฟนอูยิ่งเป็นห่วงกันไปอีก
อืม
ขอใครสักคนได้ไหมมาฟังฉันระบายหน่อย
แล้วฟังอย่างเดียว
แล้วฟังอย่างเดียวคือก็มานั่งฟังแล้วก็อ่ะถ้าสมมติว่าอย่างเช่าคุณยายอย่างเงี้ยครับคุณยายก็อาจจะมีมุมคิดเขาผ่านชีวิตมาเยอะเนาะ
อ๋อ อืมอืมอืม
ช่วยแก้ปัญหาปรึกษากันได้หรืออาจจะมีบางอย่างที่เราในวัยนี้อาจจะคาดหรือคิดไม่ถึงเขามีความรู้มีประสบการณ์มากกว่า
อ่าเขาผ่านโลกมาเยอะ
ใช่เขาอาจจะแบบอ๋อมันแค่นี้เองอ่ะเสร็จได้ละ ความความคิดของเราที่จะสามารถที่จะแบบไปต่อกับชีวิตได้จ่ายค่าบริการนี่คือค่าเช่าที่ปรึกษา
โอ
มีอีกอย่างหนึ่งก็เป็นของญี่ปุ่นเหมือนกัน
้
เช่าคนไปลาออกให้
ฮะ
<laughs> จริง
ทำไมไม่แสดงว่าไม่ไม่ไม่กล้าที่จะลาออกเอง
บางทีรู้สึกรู้สึก awkward มากรู้สึกรู้สึกกลัวรู้สึกอึดอัดกับการที่เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าสัง
แต่เข้าใจนะการเดินการเดินไปลาออกนี่ไม่ง่ายนะ
สังคมยิ่งสังคมญี่ปุ่นอ่ะมันเป็นสังคมที่เขารับใครเข้าทำงานแล้วว่าเขาต้องดูแลไปตลอดชีวิต
ครับ
พูดง่ายคือว่าเลี้ยงดูตลอดจนแบบคุณจะทำคุณคุณจะเกษียณน่ะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นบุญคุณกันนะครับเฮีย การจะลาออกหรือว่าการจะเปลี่ยนงานอ่ะบางทีมันมีเรื่องบุญคุณค้ำคออยู่ดังนั้นไม่ลาออกเองก็ได้คือเอกสารเอกสารนะเซ็นทุกอย่างนะแต่เหมือนกับว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่จะไปแจ้งไปบอกว่าฉันจะขอลาออกคือคนคนนี้จะขอลาออกนะเพื่อที่เลี่ยงการปะทะ
โอ้มีแบบนี้อีก
มีแบบนี้ด้วย
นี่ญี่ปุ่นเวลาเขาทำอะไรเขาจริงจังตลอดเลยนะครับและภาครัฐเองของเขาก็จะไม่เหมือนภาครัฐบ้านเราเขาก็จะมองเห็นทุกปัญหาเลย
ใช่ครับ ใช่ ถูกต้อง
ภาครัฐเขามามีบทบาทเกี่ยวกับเรื่องของการบรรเทาความเหงาของพลเมืองเขาไหมครับ
มีเขามีการแต่งตั้งเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะเขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงความเหงา
มีกระทรวงนี้อีก
ใช่ซึ่ง
โหญี่ปุ่นนี่ทำอะไรจริงจังทุกอย่างเลย
ซึ่งจุดประสงค์เนี่ยมันคือการแก้ไขความเหงาจริงๆครับเฮียแล้วก็ ไอ้ความเหงาเนี่ยมันอย่างที่บอกเนาะพอมันเกิดความโดดเดี่ยวมากๆอ่ะมันกัดกินหัวใจแล้วมันส่งผลต่อคุณภาพจิตสุขภาพจิตคุณภาพชีวิตมันทำให้ทุกอย่างมันบั่นทอนไปหมดเพราะฉะนั้นในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะเราก็แค่หา
โอเค
solution ที่มันหนึ่งคือการมีกระทรวงนี้ขึ้นมาอาจจะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาอย่างเช่น ถูกหลอกมิจฉาชีพหรือเกิดอันตรายถ้าหากว่าคนที่ไม่รู้จักกันนะมาเจอกันมันก็จะมีตรงนี้มาช่วย support สองก็คือเขาก็คงจะพอรู้แล้วแหละว่าสังคมบ้านเขาอะสภาพจิตใจของคนในในประเทศเขามันเป็นประมาณนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะสามารถช่วยเหลืออย่างเช่นหากคุณมีปัญหาคุณอาจจะมีสายด่วนบำบัดจิตสุขภาพจิตอะไรก็ว่ากันไปหรือสามารถที่จะโทรปรึกษา consult กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้อีกอย่างหนึ่งทางหน่วยงานเองอ่ะเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ในการที่จะให้คำปรึกษาเบื้องต้นอยู่แล้วเช่นเดียวกันถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ค่อยแนะนำ solution เรื่องของการเช่าคนที่จะเป็นคนคอยให้คำปรึกษาหรือว่าบริการเช่าเพื่อนเช่ายายเช่าอะไรแบบนี้ในในใน step ต่อไปก็ได้
ครับแต่จริงๆแล้วญี่ปุ่นต้องยอมรับว่ามีปัญหาเรื่องนี้เพราะสังคมที่กดดันมากนะครับเราไปเที่ยวเราจะเห็นภาพหนึ่งแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสังคมเขากดดันมากไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เรียนเองก็ดีการทำงานเองก็ดีเพราะฉะนั้นจะเป็นชาติที่มีอัตราการฆ่าตัวตายเยอะอีกอย่างที่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยครับเป็นสังคมที่มีอัตราการฆ่าตัวตายสูงด้วยอีกหนึ่งปัจจัยคือเจ้าตัวรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าในชีวิต
ครับ ใช่ ใช่ อืมอืมครับ
เป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่านี่คือสไตล์ญี่ปุ่นครับแล้วเวลาจะทำอะไรเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาจะทำอะไรซึ่งเรื่องแบบนี้มีความอ่อนไหวมากคงจะต้องมีการเทรน
ใช่ ใช่
มีการบริหารจัดการกระบวนการให้ย้ำให้มั่นใจว่าเขาทำแล้วเนี่ยต้องออกมาดีที่สุดแต่นี่ก็เล่าสู่กันฟังนะครับเพราะว่า
ครับ
เป็นสิ่งที่บ้านเราอาจจะไม่เจอแต่การที่เราได้เรียนรู้ว่าชาติอื่นเขามีอะไรกันบ้างน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเพราะว่า
ใช่
มันกลายมาเป็นโมเดลทางธุรกิจไปแล้วด้วยนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าสังคมเขาเป็นสังคมเริ่มมีคนแก่เยอะมากกว่าคนหนุ่มเนาะประมาณ
อ่า
ตอนนี้คนที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปอ่ะ เก้าจุดสาม ล้านคนคิดเป็นหนึ่งในสี่ของประชากร
ครับ
ดังนั้นแล้วอ่ะการที่มีธุรกิจแบบนี้ถ้ามองในแง่ของ business แล้วก็การ ให้โอกาส คนที่มีอายุเลยวัยเกษียณไปเขาก็ได้เงินได้งานทำ คนที่แบบมีอายุน้อยๆเขาก็ได้รับประสบการณ์ได้ฟังความรู้แนวทางวิธีคิดจากคนที่ผ่านโลกมาก่อนดังนั้นถ้ามันทำให้มันแล้วแบบเป็นระบบขึ้นมาจริงๆแล้วมันก็มีการป้องกันเหตุอันตรายที่จะเกิดขึ้นมันก็จะเป็นทางดีเพราะว่าสุดท้ายแล้วญี่ปุ่นมันก็จะข้ามไปสู่สังคมผู้สูงอายุที่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นคนที่มีอายุเขาก็ยังคงอยากมีคุณค่าในชีวิตมีงานทำหาเลี้ยงตัวเองได้คนที่เกิดรุ่นหลังเขาก็อาจจะมองว่าคนเหล่านี้ยังคงมีคุณค่าต่อเขาในการเป็นเข็มทิศบางอย่างในชีวิตเช่นเดียวกัน
นะครับอ่ะเล่าสู่กันฟังตัวอย่างจากญี่ปุ่นนะครับซึ่งถือว่าเป็นสังคมที่ advance มากๆแต่ว่า
ครับ
อาจจะมีปัญหาแบบนี้ขึ้นมาด้วยและนี่ก็คือเศรษฐกิจติดบ้านประจำวันนี้นะครับถ้าเกิดท่านมีความสนใจเนื้อหาสาระทางเศรษฐกิจแบบนี้ท่านสามารถติดตามเพิ่มเติมได้นะครับที่เพจสาระดี Thai PBS และทุกช่องทางเลยของ Thai PBS สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
ครับ
ติดตามรายการของ Thai PBS Podcast ได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ThaiPBSPodcast ดอท คอม แอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast รวมถึงฟังผ่าน Podcast ช่องทางอื่นๆ Spotify YouTube Apple Podcast และ SoundCloud